สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ่อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือก่อนแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เนาะค่ะพาพี่น้องมาหลกกาเนาะค่ะพี่น้องคุณนะ บรรยากาศค่ะ เขาตายเหมือนกับพี่น้องค่ะ เลยสิได้ดำค่ะบาดนี้ มาหลกซอยกันเด้อค่ะคุณนะค่ะโอ้ย หลกง่ายอยู่บ่แม่ หลกง่ายอยู่เนาะค่ะพี่น้อง สองคนล่ะค่ะมื้อนี้ เอาสิพาพี่น้องไปเบิ่ง วิธีการถอนวิธีการลกกาเนาะค่ะเนี่ย แบบว่านั่งเอาเลยค่ะสมัยใหม่ <laughs> น้ำมันบ่หลายค่ะพี่น้อง มันก็ถอนง่ายเนาะค่ะพุ่นนะโอ้ยพี่น้อง เฮ็ดดีค่ะค่ะ มื้อนี้ แนวมัดกากับแบบใหม่ค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เอาอันไหลมามัดอย่างดีเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีตอกเนาะค่ะ พลิกแพงเอาค่ะ เขากับปลายแดงจักหน่อยค่ะพี่น้องตรงนี้ได้ใส่ปุ๋ยอ้อยไป หน่อยๆค่ะนี่ เปิดน้ำโซล่าใส่พร้อมค่ะ นี่เนาะค่ะนี่ บ่มีน้ำเลยค่ะแห้งแล้งไปหมด พุ่นนะพี่น้องเขาว่านก่อน เป็นงอกๆจังไหนบุค่ะ อ่อนๆอ่อนๆอ่อนๆค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นนะค่ะ พาชมมื้อนี้ พี่น้องเลี้ยวไปนอนนี่แล้วค่ะ เอาพี่น้อง เตะกาเนาะค่ะบาทนี่ เตะบ่เป็นเตะในข้อกาหักเนาะค่ะพี่น้อง เวลาไปดำมันก็สิอ่อนแงะแงะค่ะ เพื่อหยังติพี่น้องเตะกาเพื่อให้ดินออกค่ะ เลือกหญ้าออกพร้อมเนาะค่ะหญ้าหลายค่ะพี่น้อง หญ้าคือกันกับต้นเขานะคะ นี่นะคะพี่น้องนั่นละ โตการได้ค่ะนี่ เอาของมันไปฟาดน้ำนั่น กล้ากับประหยัดอยู่เด้เนาะ ให้นั่นเบิ่งบ้านเนี่ยเบิดหลายอยู่นี่กา เอาถ้าให้นี่ให้เดียวแม่นบ่ ฮะ กาให้นั่นนะ เอาแต่อยู่นี่บ่ซั่นดอก อืม บ่เปียงนะ ใส่สองหรือใส่สาม
สอง
อืม นี่แหละค่ะพี่น้อง ลกเราก็มีขั้นตอนต่อไปอีกค่ะเนี่ย ฟาดก้าก้อนเนาะค่ะกว่าสิมัดได้ เวลาเขาไปดำเขาจังบ่ได้เลือกเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดเอาเองเนาะค่ะเขาก็เลยเรียกออกโลด ทุกมื้อนี้บ่รู้ว่ารับจ้างเขาเจ้าอั่น ลกมัดละจักบาทแล้วเนาะค่ะทุกมื้อนี้ แต่กี้มัดละสองบาท คือห้าบาทก็ฮึ ห้าแล้วเด้เนาะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มัดละห้าบาทพะนะค่ะพี่น้องลกกานะ มื้อนี้ไคอยู่ค่ะพี่น้องแดดบ่ค่อยแรงปานใดค่ะมื้อนี้ ค่ะเรามีโซล่าเฮานี่โอ้ย แต่เสียเอาน้ำมาแต่ไสค่ะพี่น้อง อยู่นี่กายอยู่นี่เนาะค่ะสิเห็นดำประมาณ สามสี่ไฮเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเลย สามไฮสี่ไฮ แต่ว่าคิดว่าสิเหลืออยู่ค่ะนี่แบนโบคันดำ คันดำบ่เปลือง แต่ว่าก็บ่เปลืองค่ะพี่น้องนี่อันเอาไปดำแล้วไฮหนึ่งนี่เบิดกาน้อยหน่อยค่ะประมาณสิบมัดนี่แหละค่ะแต่ว่าไฮน้ำมันบ่ใหญ่เนาะค่ะ อืมอีกแล้วค่ะพี่น้อง แยกแยะเพราะออกค่ะ หันบ่เบิ่งหากนี่บ่รู้เรื่องเลยค่ะพี่น้องว่าแม่นต้นเขา เป็นตาเฮ็ดดีบ่ค่ะพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ยามเบิ่งนี่เป็นตาเฮ็ดดีคักติ แต่ว่าเฮ็ดแล้วบ่เป็นติ <laughs> ข่อยดอกว่าเขาเว้าถึงข่อย <laughs>
โอ้ยทันสมัยคักเนาะ
พุ่นนะพี่น้อง
กล้าไหน
<laughs>
ของนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันทันถือเป็นตอกเนาะ
เอาพี่น้องบาดนี่ ขั้นตอนมัดแล้วเด้ค่ะบาดนี่ ทอบทอบสะก่อนเนาะค่ะให้มันเพียงกันสะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่เฮาค่ะ ว่ามักมัดน้อยมัดใหญ่เพราะว่าเฮาบ่ได้รับจ้างเนาะค่ะนี่ ตามใจชอบเฮาเลยค่ะ เอาที่เฮาถนัดเนาะค่ะพี่น้องยามเฮาดำเนาะ เฮ็ดมัดใหญ่หลายมันก็ลำบากค่ะพี่น้อง น้อยหลายก็ขี้คร้านมาย่างมาเอาดูตีบาดนี่ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วพอดีดีที่สุดค่ะ แล้วพี่น้องกางามอยู่เด้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใส่น้ำไว้ยามสิไปดำจังปาดใบมันออกเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่ว่าหมองนี้มันสิได้จักมัดนี่หมองนี้ ขาดันไว้พร้อมเนาะค่ะ หน้าสมัยใหม่ก็บ่ถือว่าลำบากปานสมัยเก่าเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเครื่องทุ่นแรงเราหลาย อันนี้เราก็สิไปดำเสริมหม้องที่อั่นเราปั่นไปมันบ่เกิดเนาะค่ะ มันงอกค่ะพี่น้องมันต้นงอกหรือแม่นเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยรองพื้นก็บ่รู้จักเนาะค่ะนี่ แต่ว่าหั้นเห็นของเขาเจ้าก็เป็นหลายคนอยู่เดะค่ะ สามแล้วเนาะค่ะเนี่ย พวกพี่น้องเป็นตาเฮ็ดดีบ่ค่ะ <laughs> คันพี่น้องมีตอกก็เอาตอกวางลงก่อนเนาะค่ะ วางกาตามเนาะค่ะ เอามาวางจนกว่าอยู่ในระดับที่เราพอใจเนาะค่ะ สี่แล้วค่ะ ประมาณหกมัดอยู่บ่แม่นี่ ฮะ โอ้ลกไว้แต่มื้อเช้าบ่ได้ฟาดติ ฟาดไปพร้อมบาดนี่ ค่อยๆวางเด้อค่ะพี่น้อง มันติดซ้ำค่ะ มันสิบ่เกิดง่ายเนาะค่ะพี่น้องถ้ามันนั่นกล้าอ่อนแอล่ะ มันต้องใช้เวลาจักหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้ากล้าแข็งแรงดีไปปลูกคราวเดียวก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง ปลูกติดแล้ววันนี้ กะว่าติดแล้วก็ใส่ปุ๋ยแตกกอโอ้ใส่ปุ๋ยให้จักหน่อยค่ะพี่น้อง กะว่าใหญ่จักหน่อยเหรอ ให้มันแตกกอค่ะบัดนี้ แตกกอจักหน่อยแล้วก็จะไปใส่รับรวงแล้วบัดนี้พี่น้อง รับรวงแล้วบัดนี้อีกบ่โดนก็ได้เกี่ยวค่ะ ต้นน้อยต้นต้นน้อยต้นใหญ่สลับกันไปเนาะค่ะพี่น้อง มาพ่อหกแม่นบ่
ยกมาพอดี
บ่ อู้ หกมัดพอดีค่ะพี่น้อง
หากก็งาม
นะคะ หากง่ายกับ นี่ค่ะพี่น้อง เอาเสร็จละ เออพี่น้อง
ติด
งามค่ะค่ะ
ติดไว้แบบนี้
หากมันหลายเนาะค่ะพี่น้อง
ปลูกข้าวเดียวก็ติด
หากแข็งแรงพร้อมค่ะนี่ ได้หกมัดแล้วค่ะพี่น้อง เอาวันนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง คลิปนี้อันผู้ใดมีเทคนิคหยังดีๆแนะนำก็แนะนำมาได้เด้อค่ะนี่เพราะว่าต้นเขามัน <laughs> มันอ่อนแอแฮงค่ะพี่น้อง พี่น้องมีเคยเป็นบ่หรือจั่งใดเว้าสู่กันฟังได้เนาะค่ะพี่น้องให้คำแนะนำได้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ช่องเฮาก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง มักก็ให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กด Subscribe นำเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ